สวัสดีนะคะ มากันอีกแล้วกับดาวโจนส์คืนนี้นะคะ คืนนี้ดาวโจนส์ที่ 28 นะคะ คืนนี้ที่ 28 นะคะ ต่อกันที่ดาวโจนส์กันเลยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ดาวโจนส์เลขที่น่าจะมาของเราวันนี้นะคะ ยังเป็นที่ 8 7 8 7 3 0 4 นะคะ 10 บนนะคะ เลขที่น่าจะมาเราก็เจาะให้อีกนะคะ 4748 นะคะ 4748 แล้วก็หลบมา 46 นะคะ แล้วก็ 80 ตัวนี้ เจาะให้ 4 ชุดเด่นๆ แล้วก็ 4 ชุดกันอีกเป็น 8 ชุดทั้งหมดนะคะ 70 นะคะ 73 83 นะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้ มีเลขกันเลขที่จะหนีเรานะคะ เลขที่จะหนีเราก็จะเป็น 0906 นะคะ 3936 นะคะ นี่จะหลบไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้แค่ให้ชมให้กันไว้นะคะ เลขที่น่าจะมานะคะ 3 ตัวนี้ก็7 7 7 8 4 ค่ะ เลขที่น่าจะมา 7 8 4 8 9 7 นะคะ 8 9 7 หรือไม่ก็ 8 3 0 ค่ะ ตัวนี้ นี่ค่ะ 3 ตัวเลขที่น่าจะมานะคะ ยังไงก็เลขสายฟันนะคะ เด่นๆนะคะ เด่นๆอยู่ที่ 8 รอง 8 รอง 0 นะคะ ฟัน 8 นะคะ รอง 0 นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดนะคะ นะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย